สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ
ที่
วันนี้ไม่ต้องพูดเลยวันนี้มาทำอะไรป่ะครับน้องหลิน
อะไร มาทำอะไรคะ
นี่เลยครับสมุดสะสมสติกเกอร์โอเดนย่า
ย่า ก่อนอื่นเราต้องขอบคุณโอเดนย่าก่อนที่ส่งของมาให้พวกเรา
แต่ส่งมาเนี่ยคิดว่าน่าจะไม่ครบไปดูเลยตอนที่พี่โบหาว่ากว่าได้กองขนาดนี้ไปหายังไงไป ไม่มีไว้ทางอันนี้ไม่มี ไม่มีจริงเหรอเนี่ย ที่สุดท้ายก็ไม่มีนะแต่ว่าเดี๋ยวเรากลับไปดูที่บ้านกันจำนวนเท่าไหร่ยังไงนะ กลับมาแล้วครับก็จะได้กองขนาดนี้โดยซื้อมาทั้งหมดหนึ่งร้อยกล่องครับ
ค่ะ โหพี่โบไปซื้อมาหนึ่งร้อยกล่องรู้เปล่าว่าข้างในกล่องเนี่ยมีสติกเกอร์ทั้งหมดที่เขาให้มาเนี่ยก็เก้าอันแล้วนะ
แต่เขาบอกว่ามีทั้งหมดหนึ่งร้อยแบบใช่ไหมครับเดี๋ยวเราลองมาดูว่าแกะกี่กล่องแล้วจะครบดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เราอยาก complete ว่าเก็บแล้วครบเป็นยังไง
ใช่ก่อนอื่นนี่เขาส่งขนมโคโคลี่มาให้ด้วยอันนี้โคตรคิดถึงเลยตอนหลินอายุเท่าไหร่นะโหเด็กน้อยหลินกินบ่อยมากหลินเคยเข้าใจว่าเป็นนักเก็ตของจริง <laughs> แล้วกินอะโคตรอร่อยเลย
ก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยก็ลองไปดูนะครับก็ยังขายขายที่เซเว่นโอเคมาอย่าเพิ่งต้องแกะอันนี้ก่อนไฮไลท์อยู่นี่ลูก
อ๋อโอเค
เอามาเดี๋ยวเราเรามาดูนะว่ากล่องแดงกับกล่องน้ำเงินมันเป็นยังไงมา
หน้าปกเป็นแบบนี้เลยนะฮะหน้าโกคงโกคูมาเต็มไปหมดเป็นขนมข้าวโพดอบกรอบนะฮะ
ด้านหลังมีอะไรบ้างครับ
นี่ด้านหลังมีตามนี้เลยนะฮะมันมีโชว์หน้าเล่มด้วยนะคะว่าเป็นสมุดสะสมสติกเกอร์ Dragonball Z นะฮะมีทั้งหมดสี่แบบนะแต่อีกแบบหนึ่งต้องรอลุ้นนะส่วนของสติกเกอร์เนี่ยมีให้สะสมถึงร้อยแบบถือว่าเยอะมาก
ใช่แต่แต่เราซื้อมาร้อยกล่อง
จุกๆได้แน่นอนยังไงก็ครบล้านเปอร์เซ็นต์
เรามาดูกันนะครับว่ากี่กล่องจะครบ
มูลค่ากล่องเนี่ยก็จะอยู่ที่ยี่สิบห้าบาท
ใช่ครับยี่สิบห้าบาทราคาเบาๆสะสมง่ายครับ
เรามาดูกันไหมว่าข้างในมีอะไรบ้าง
อ่ะไปดูข้างในปะ
เราจะเปิดทีเราจะเปิดแบบไม่ธรรมดาค่ะเราจะต้องเปิดแบบหมุนชาปั๊บอะไร หือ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 
พี่แกะเสร็จจะเสร็จแล้วอ่ะ
อ่ะ
อ่ะกล่องแรกเป็นยังไงพี่อยากรู้ โอ
นี่ออกมานี่ก็มีให้ขนม
้ ในกล่องอาจจะมีขนมหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็มีอ่ามีสมุดพร้อมกับ
แล้วก็ มี สมุดสมุดอันนี้มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับยังไงบ้างคะพี่โบ
อันนี้นะครับเป็นเรื่องของมนุษย์ดัดแปลงนะครับ และกำเนิดของเซลล์นะครับ จะเป็นช่วงที่ระหว่างที่ทั้งนะครับ ที่มาข้ามเวลานะครับ เพื่อมาหยุดยั้งนะครับ เรื่องมนุษย์ดัดแปลงนะครับนะมาต่อกันครับว่ายังไงครับน้องหลิน
นี่ไม่ธรรมดานะคะ เพราะว่าเขามีโลโก้นะคะแมวส้มมาให้ด้วย เป็นลิขสิทธิ์แท้แน่นอน มาเปิดเลยนะหนึ่งสองสาม มีเบอร์เลขทั้งหมดนะคะแล้วก็มีรูปภาพนะคะเป็นสมุดสะสมนะคะโหเยอะมาก ด้านหลังก็มีด้วยนะแล้วก็มีสติกเกอร์ให้มา
อ๋อเวลาแกะนี่เดี๋ยวพี่โบก็เอ๊ะมันต้องตัดหรือเปล่าเดี๋ยวขอดูนะครับอ๋อลอกแบบนี้
เฮ้ยลอกลอกได้ง่าย
ลอกง่ายแต่ละเล่มเรามาดูว่ามีกี่เล่มกี่แบบกันก่อนมาลิ้นมาไปกันอันนี้เล่มแรกนะครับอ่าเล่มสอง
เล่มแรกโอ้อันนี้ให้สติกเกอร์มาเลย
อ๋อนี่ไงภาคนี้นะครับพี่บอกให้เลยภาคดาวดาเมกครับฟิเซอร์นี่เลยเป็นกองทัพฟิเซอร์นะครับมาบุกนะครับดาวดาเมกเพื่อจะมาหาดราก้อนบอลนะครับเพื่อขอพร
ครับผม
ทำไมต้องมาดาวดาเมกเพราะว่าดาวดาเมกเทพเจ้ามังกรขอได้สามข้อครับมาแกะกล่องต่อไปกันเลย
เดดเดดเดดเราจะได้ซ้ำไหมหนึ่งสองโป๊ะโป๊ะโป๊ะ
อ่านะครับของน้องหลินนี่ก็คือง่ายๆคือเป็นช่วงระหว่างที่ว่าอ่าชาวไซย่าเนี่ยมาบุกโลกนะครับช่วงนั้นนะครับก็จะบุกมาเรื่อยๆเลยนะครับมีทั้งหมดสามคนที่มาคนแรกมาคนเดียวก่อนครั้งที่สองมาสองคนนะครับก็สนุกดีครับช่วงนี้ตอนโงกุนตายก็รู้สึกเสียดาย <laughs> ว่าจะรอดไหม <laughs> มานี่ยังไม่ซ้ำเลยนะเนี่ย
ไม่ซ้ำ
แล้วเราจะเปิดไปร้อยทำไม
ขอ แล้วเราก็จะจบแล้วยังว่ะซ้ำอ่ะต่อเอ้ยแต่สติกเกอร์ขอดูหน่อยมันจะได้ซ้ำปะเราจะเปิดไปเรื่อยๆค่ะ
อ่าสาม โพสติกเกอร์มีซ้ำนะมันซ้ำมันจะซ้ำอันนี้พี่เห็นสังเกตแล้วถ้าซ้ำมันจะซ้ำเก้าแบบแบบนี้เลย
อ่ะเปิดดูเฮ้ย
อ่าภาคนี้ภาคอะไรครับน้องหลิน
อันนี้จอมมันบู
เล่มนี้เลยครับภาคจอมานบูครับโอ้โห
นี่โอ้โหบอกเลยว่าหน้านางนี่แบบดูแบบกินพื้นที่สุดๆ
บอกให้เลยว่าภาคนี้นะครับเรียกว่าบอสใหญ่สุดเลยนะ ครับ
last boss ของภาคนี้
ใช่แล้วบอกให้เลยนะครับมีซุปเปอร์ไซย่าสามด้วยครับบอกให้เลยถ้าอยากรู้ก็ไปดูเนื้อเรื่องเอาละกันแต่ตอนนี้เราได้สมุดมาสี่เล่มครบแล้วแต่สติกเกอร์เนี่ยจากที่เราดูมาเนี่ยซ้ำครับแค่เปิดมานิดเดียวก็ซ้ำกันละ
ครับ ใช่ซ้ำจริงนี่ก็ซ้ำ
เริ่ม เอาล่ะเพื่อที่ความรวดเร็วทันใจเราจะมาลองเปิดดูว่าจะได้สติกเกอร์ครบทั้งหมดหนึ่งร้อยแบบไหมเอามาแกะกันเลยป่ะเฮียซ้ำอีกแล้วซ้ำเยอะ
ดูความซ้ำ
โอ้โหซ้ำ มาลองนับได้กี่แบบแล้วตอนนี้สิบสองป่ะมันต้องสิบสองนะ
เฮ้ย สองสี่หกแปดสิบแล้วก็สิบสอง
อ่าครบเอาล่ะตอนนี้เราครบแล้วแต่ตอนนี้เราหยุดแกะก่อนนะเพื่อที่จะดูว่าไอ้ที่เราแกะมาเนี่ยมันครบจริงหรือเปล่าแล้วแปะแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันไป
ค่ะ อือฮึ ใช่ ไปค่ะ
Two hours later.
เอาล่ะ ตอนนี้เปิดมานะ ทุกคนจะถามว่า เฮ้ย สรุปมันยังไงนะครับ สติกเกอร์
ครบเปล่า
เก้าช่องเนี่ย ใช้ทั้งหมด สิบสอง แบบ บอกก่อนเลยว่าเราแกะไปทั้งหมด สี่สิบสอง กล่องครับ นับมาแล้วเรียบร้อย
ถือว่าโดนไม่เยอะมาก
อ่ะ เดี๋ยวให้น้องหลินดูทีละเล่มก่อนว่าเป็นยังไง อ่ะ เริ่มจากเล่มแรกก่อนนะครับ
นี่เปิดมาเลยหนึ่งสองชวิง
โอ้ สวยมาก
โอ้ สติกเกอร์เนี่ยรู้ป่ะพี่โบตอนเวลาหลินลองแปะดูตอนนั้นหลินแปะผิดใช่ป่ะแล้วหลินดึงออกมาลอกออกมามันลอกออกมาได้ง่าย
อ่า อ๋อ
โดยที่ไม่ขาดเลย
โอเค
อันนี้คือเป็นจุดหนึ่งเลยที่หลินชอบมากนะฮะ
แล้วก็มีแบบตัวประกอบแบบเก้าช่องนะครับเล่มนี้
นี่อันนี้เก้าช่อง
เอาล่ะ เล่มที่สองครับน้องหลิน
เอาเล่มที่สองนะเปิดมานะ
โอ้โห ฟิเตอร์ ฟิเตอร์ สวย ฟิเตอร์ สวย โอ้โห
เต็มไปหมด
ดูด้านหลังเก้าช่องสวยมากครับน้องหลิน
อ่ะ มาดูเก้าช่องต่อ
โอ้โห
สวยว่ะเอาจริง
อ่ะ ต่อมาครับ นี่เลยครับ เซลล์ครับ
ชอบอะเอาจริงนะชอบมากที่ว่าสะสมทีนี่แบบมันดูดีอะ
โอ้โหเนี่ย ไม่คือชอบที่ว่ามีแบบเดียว
อ่ะ
แบบคู่ แบบหกช่อง
อ่ะฮะ
แล้วข้างหลังอีกนิด
โป๊ะ
เก้าช่อง คือมันแบบมันครบ สวยมาก สวยมาก
หลินชอบแบบว่าเป็นอย่างเงี้ยแบบเดี่ยวๆอ่ะมันถ้าเกิดสมมติว่าเราเปิดไม่ได้ไม่ครบใช่ป่ะอย่างน้อยเราก็มีแบบแอคเดี่ยวไว้แปะข้างห้องอ่ะแปะห้องพี่ชายก็ได้หรือว่าแปะคอมตัวเองก็ได้
ใจเย็นๆลูก <laughs> อ่ามาต่อมาบุ
อะไรมาต่อ จอมันบูอ่ะ
อือหือ
เท่ๆจริงๆจอมันบูเป็นคนที่นิสัยดีครึ่งหนึ่งแล้วก็มีสิ่งที่ชั่วร้ายครึ่งหนึ่งนะตอนที่นางหน้ายิ้มเนี่ยโคตรน่ารักเลยดูดิจ้ำม่ำอ่ะ
นี่ชอบตอนจำมั่ม
อันนี้ก็จะเป็นร่างร้ายๆหน้าร้ายๆของนาง
อ่านะครับแล้วหูดูชอบเก้าช่องมากเลยเก้าช่องสวยมากรูปนี้
ไอ้เนี่ยหลินอยากทำอย่างเงี้ยพี่โบบ้างอ่ะ
ใจเย็น
<laughs> พี่โบเป็นตัวสีชมพู
<laughs> เก้าช่องสวยมากรูปนี้
อาหารมาเก้าช่อง
อืมสวยจริงๆสวยจริงรูปนี้สวยมาก
เออ
นะโอเคนะครับสินค้าทั้งหมดนี้นะครับหาซื้อได้นะครับที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ
มา ใช่บอกเลยว่าหาซื้อง่ายและราคาไม่แพงราคาเพียงยี่สิบห้าบาทเท่านั้น
อ่ารีบเข้ากันไปเลยนะครับแต่บอกก่อนว่าเรื่องครบไม่ครบก็ต้องอยู่ที่ดวงแล้วสมุดเนี่ยโอกาสครบมีสูงแต่ข้างในสติกเกอร์ ต้องใช้จำนวน
ไม่ครบขออย่างเดียวอย่าไปแปะโต๊ะพี่ชายหรือน้องสาวนะคะโห
<laughs> อ่ามันก็สวยอะเดี๋ยวพี่เอาไปแปะเนี่ยเดี๋ยวพี่แปะเนี่ยสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณ
โอเดนย่าโอ
โอเดนย่า นะครับที่อาสนับสนุนให้เรานะครับส่วนหนึ่งแล้วเราก็ไปหาให้มันครบ
้ สนุกมากเลยค่ะขนมก็อร่อยงามงาม
ขนมอร่อยจริงครับโอเควันนี้ประมาณนี้นะครับตอนหน้าเราจะมาทำอะไรแล้วมาดูกันวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
<laughs> บ๊ายบาย
เฮ้ยนี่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 เห็นได้ไหมนี่นี่ นี่นะสติกเกอร์เนี่ยดราก้อนบอลเนี่ยแปะเนี่ยมือถือนี่นี่นี่
จะดีเหรอพี่โบ
ไอ้ช่างแม่งเลยมันเด็กนี่นี่นี่
เฮ้ยพี่
สวย
พี่ไม่พอไปอีกไปอีก
อืมนี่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 เขาชอบเด็กแปะนี่แม่งเลย
ไปอีกลูก ใจเย็นพี่นะดูกล้องเว้นไว้หน่อย
นี่นี่
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
ก็หลินน่าอยากของไงว่าแปะไงแปะสติกเกอร์นี่ไงมือถือ
เฮ้ ยเอามา
เอ้ยมาแปะก่อน